อดีตชาติหนูทำกรรมอะไรไว้เหรอคะ
โยมมาแล้วค่ะโยมเปิดประตูให้พม่าเข้าเมือง
ค่ะ
โยมเป็นคนไทยใจพม่า
ค่ะ
ทำงานในใครมีปัญหาหมด
อืม
โยมได้รับสินบน
ค่ะ
เขาเอาทองมาใส่มือให้โยมบอกว่าคืนนี้เปิดประตูให้กูด้วยกูจะเข้ามา
อืม
โยมเห็น โยมเห็นแก่เงินโยมไม่เห็นแก่ความ ประโยชน์ส่วนรวม เปิดประตู
ค่ะ
เสียค่าย
ค่ะ
ค่ายถูกตีเพราะเรา คนตายเพราะเรา มาชาตินี้โคตรลำบากเลย
นก ค่ะ
ลำบากไหมคะ
จะเกิดเลยค่ะ จำความได้
ตั้งแต่เกิดเลยมันไม่มีความสบายมันไม่รู้จักความสบายมันต้องไปรับภาระ รับอะไรของใครตะใครหมดทุกอย่าง
แล้วหนูเคยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้ชาย โยม เรายังไม่เห็นเงินน่ะเราไม่รู้จักหรอกความโลภมันเป็นยังไง ถ้าเรามีหน้าที่อะไรเขาให้เราทำ อยู่ๆเขาเงินมาให้เรา300 ล้านเงินสดๆเลย300 ล้าน จากไอ้คนที่เกลียดเนี่ยเลิกเกลียดเลยมันให้ตั้ง300 ล้าน เปลี่ยนความคิดทันทีเลยความโลภมันเข้ามาครอบงำ ทีนี้ของโยมเนี่ยโยมเกิดกรรมเพราะว่า ความโลภมันครอบงำโยม
ค่ะ
โยมก็คิดว่า คนที่อยู่ในค่ายเนี่ยมันน้อยนิดแค่หยิบมือเดียว ถึงยังไงไม่เปิดให้เขาเราก็แตกอยู่แล้วโยมคิดอย่างนั้น
ค่ะ
โยมก็เลย เปิดให้พม่าเข้ามา โยมรู้สึกไหมว่าโยมอยู่กับคำสาปแช่ง
ตลอดเลยแม่สาปแช่งแต่จำความได้ค่ะ
ค่ะ แช่งตลอดเมื่อไหร่มึงจะวอดวายชิบหายตายจากกูไปสักทีหนึ่งเพราะว่าเขาจำได้
ค่ะ
ความรู้ได้หมายจำของแม่โยมเขาจำได้ว่าความวิบัติมันเกิดจากการเปิดประตูให้พม่าเข้ามา
อืม แล้วกรรมอะไรให้หนูโดนข่มขืนแต่9 ขวบอะค่ะ
โอ้โห อยากพูดมากเลยเนี่ย ไม่ใช่อยากพูดมากเลยอ่ะ โยมแย้มออกมาเนี่ย
ค่ะหนูทุกข์มากค่ะ
โยมเปิดประตูให้พม่าแล้ว โอ้โหดีนะว่าทำโอเนี่ย โยมเปิดประตูเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ค่ายแตก พอค่ายแตก เราไปเอาผ้า พม่ามาใส่เลยอะ เราไม่กล้าเป็นคนไทยเรากลัวการเป็นคนไทย พอมาชาตินี้นี่ ร่างกายทั้งชีวิตนี่ไม่ใช่โดนข่มขืนตอน9 ขวบนะ ไม่ใช่9 ขวบโยมจำผิด7 ขวบ ครั้งหนึ่ง9 ขวบอีกหลายครั้ง แม่ชีเก่งมาก คนข่มขืนก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกล ทุกข์เนาะ นรกอยู่ในใจทุกข์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจเพราะว่าเปิดมันมีเรื่องเกี่ยวข้องกับบ้านเมืองอะโยม โยมก็เลยต้องมาใช้ทั้งร่างกายทั้งจิตใจโยมเหมือนกับบอบช้ำถูกบีบคั้นตลอด โยมบอกสามีเปล่าว่าถูกข่มขืน
เคยบอกค่ะ
บอก ฮะ
บอกค่ะ
โอ้โหทำไมโยมดีอย่างนี้ แล้วเขาว่าไง
เขาไม่พูด
เขาไม่พูด แต่เวลาโมโหทะเลาะกัน
ค่ะ เขาไม่พูด
เขาไม่พูด
เขาไม่เคยด่า แต่ทีนี้ ตอนหนูอายุ12 ขวบ มีผู้ชายคนหนึ่งมาเฝ้าหนูรอหนูโต พอหนูอายุ13 ขวบผู้ชายคนนั้นก็เริ่มมาจีบหนู หนูก็ได้รับความอบอุ่นจากเขาพอหนู15 ขวบหนูก็โดนบังคับแต่งงาน กับสามีหนูอยู่นี้แหละค่ะ ทีนี้หนูก็รักกันกับผู้ชายคนนั้นมาก หนูก็เลยว่าถ้าจะทรยศกับแม่หนูก็ต้องเป็นกรรม หนูก็เลยฆ่าตัวตายค่ะหนูเอาปืนยิงเข้าปากหนูมันก็เลยมาโดนหัว หลังจากนั้นมาหนูก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าไม่ตายเราก็ต้องยอมเพราะว่าเราทรยศกับแม่ไม่ได้บุญคุณแม่ หนูก็เลยระลึกถึงตลมหายใจว่าเราต้องตายต้องตายหนูเลยบริกรรมภาวนา จนหนูยกระดับจิตขึ้นเป็นจิตอัตโนมัติหนูเห็นเทวดาอะไรค่ะ เทวดาลอยมายิ้มให้หนูหนูก็เลยว่าบาปมีบุญมี แต่หนูตัดใจจากผู้ชายคนนั้นไม่ได้ผู้ชายคนนั้นก็รอหนูจน6 ปีเขาถึงแต่งงาน ทีนี้ผู้ชายคนนั้นก็อยู่มาได้10หนูมีลูกได้12 ขวบเขาก็มาเยี่ยมหนู หนูไม่เคยลืมเขาได้เลยค่ะหนูก็เลยขโมยเอาผ้าสลงตะลงไหมของสามีไปฝากเขา หลังจากนั้นมาหนูก็ พยายามเข้ากรรมฐานมาตลอดนะคะคุณแม่
เก่งไหมแม่ชีเก่งไหม เปลี่ยนทาง
ตอนนั้นผู้ชายคนนี้นี่ก็มาเจอกับหนูอีกปีนี้ค่ะคุณแม่หนูแทบอกจะระเบิดค่ะ
ชีวิตคนน่ะโยม มันไม่ใช่ชีวิต มันไม่ใช่ชีวิตมันคือชีวิตนะแต่โยมอย่าไป รู้สึกว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ เปิดประตู ชักศึกเข้าบ้าน เป็นคนไทยใจพม่าเข้าใจไหม เปลี่ยนสโลงเข้าใจไหม แล้วก็เอาสโลงให้ผู้ชายเข้าใจไหม โคตรเก่งเลยแม่ชีอ่ะโคตรเก่งเลยอ่ะ มันเป็นเรื่องที่ จากที่ทำไว้มันเป็นกรรมที่ทรมานแสนสาหัสถูกข่มขืนตั้งแต่อายุ7 ขวบเรื่อยมาโยมทำสมาธิได้ระดับหนึ่งแล้วเนาะ โยมทำสมาธิเนี่ย
ค่ะ แล้วเสื่อมไปแล้วค่ะ
เจริญกรรมฐานได้ระดับหนึ่งเนี่ยพอมันแหลมขึ้นไปแหลมขึ้นไปมันก็ต้องเจอมาร เจอมารที่เราเคยสร้างกรรมด้วยกันถามว่ากรรมมันลบได้มันลบไม่ได้หรอกยังไงก็ต้องเจอ ดีที่โยมเจอในสภาพที่เขาเป็นฆราวาส ถ้าเราไปเจอสภาพที่เขาเป็นพระดิ โยมเราจะต้องลงนรกไปพร้อมกันเลย
ค่ะ
นี่ดีว่าเราเจอในขณะที่เขาเป็นฆราวาส
ค่ะ
นี่เจริญกรรมฐานไปได้ระดับหนึ่งกรรมมันไม่มีอะไรลบได้ยังไงต้องเจอ อยากเป็นชู้ไหมไม่ได้อยากเป็น
แล้วหนูจะตัดใจจากเขาได้ไหมในชาตินี้
ตัดไม่ได้ยังรักมากรักลึก รักไปเถอะโยม แล้วก็ ไม่ต้องบอกฉัน ถึงวันที่เลยผ่าน ไม่ต้องบอกฉันว่าเคยมีใครคนไหนยังไง ถ้าเผื่อฉันเพ้อบังเอิญฉันถามเธอไป เธอก็ไม่ต้องบอกฉันเลย ไม่ต้องไปบอกใครว่ามีใครมากี่คนหรอกโยม คนบางคนผ่านมาแล้วผ่านไปบางคนเพียงอึดใจแวบผ่าน บางคนผ่านมาเพียงแวบผ่าน อาจเปลี่ยนชีวิตคนบางคนตลอดกาลกับไอ้ที่มันแวบไปแวบมานี่ไง เปลี่ยนเราอะจากที่เราตั้งมั่นยึดมั่นอยู่กับคนเนี้ยแล้วเราจะต้องไปอยู่กับคนที่เราไม่ชอบเนี่ย มันเปลี่ยนเราไปพอถึงสัญญากรรมที่มันเกิดขึ้นเนี่ยกรรมเนี่ยมันไม่มีอะไรลบได้เลยโยม โยมทำใจไว้ทำใจไว้ดีๆความในไม่ออกความนอกไม่เข้าเราเฉพาะแม่ชีแค่นั้นพวกเราจะไม่พูดใช่ไหม แต่เราจะเผยแพร่ เราจะเผยแพร่เป็นธรรมทานเป็นวิทยาทาน
ค่ะหนูอนุญาตค่ะคุณแม่
ค่ะเป็นวิทยาทานไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเรามันก็คือชีวิตเราแต่
แล้ว กรรมฐานที่หนูทำมันแก้กรรมหนูไม่ได้เลยเหรอคะ
พระอรหันต์ยังต้องรับกรรมเลยโยม พระอรหันต์สำเร็จพระอรหันต์แล้วยังต้องรับกรรมเลยพระโมคคัลลานะมีฤทธิ์เดชมากมายสำเร็จพระอรหันต์แล้วท่านเคยปลอมตัวเป็นโจรไปทุบตีพ่อแม่ท่าน วาระสุดท้ายเนี่ยท่านก็หนีโจรมันมาต้องหลายรอบแล้วจะมาตีท่านท่านก็รู้ว่าท่านหนีกรรมไม่พ้นท่านก็เลยปล่อยให้โจรนะมันทุบตีท่านจนตาย แล้วท่านก็รวบรวมจิตทั้งหมดกับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าบัดนี้ท่านได้ดับสังขารไปแล้ว พระอรหันต์ยังต้องใช้กรรมเลย เราเป็นใคร เราหันไปหันมาเราจะไม่ต้องใช้เหรอโยม